ตู้ทานาบาตะนะครับ ตู้นี้มาอีกแล้วเนาะต้องบอกก่อนว่าอีกแล้วเนี่ยความหมายในที่นี้ซึ่งในรอบก่อนอ่ะมันเป็นในส่วนของตัวละครคิงอ่ารอบก่อนนะคือคิงนะครับส่วนรอบนี้มันเปลี่ยนจากคิงก็เป็นตัวละครเหล่านี้ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะตอบก่อนว่าควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มเนี่ยเราจะต้องไล่เป็นระดับก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่าเพชรผมหายไปแล้วใช่ครับผมสุ่มไปแล้วเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ทั้งหมดเลยว่าใครควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มหรือบางคนอาจจะแบบอยากสุ่มแหละแต่แบบเพชรแม่งไม่พออ่ะดังนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้ทั้งหมดเลยนะครับโดยเดี๋ยวเราแยกก่อน สุ่มหรือไม่สุ่มก่อนอ่าคือต้องบอกกันตามตรงครับว่าในรอบนี้หลักๆมันเป็นแค่ชอปเปอร์และทำไมชอปเปอร์มันถึงสำคัญเพราะมันเป็นหมัดและก็เป็น legend ด้วยย้ำหมัด legend กลุ่มหมวกฟางโซออนมันครบครับไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นโลกใหม่หรือคุณจะเล่นเป็นแกนไลน์ยังไงชอปเปอร์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่แม่งติดเสมอหากทำโซออนนะดังนั้นข้อแรกครับเล่นโซออนหรือไม่หากตอบว่าใช่งั้นคุณก็ควรที่จะต้องสุ่มละอันนั้นคือข้อแรกนะมีใช่กับไม่ใช่นะส่วนถ้าใครไม่ได้เล่นโซออนนะครับคือเล่นอย่างพารามิเซียแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องสุ่มเลยก็ได้คุณข้ามไปได้เลยแต่ถามผมจากที่ผมเล่นเกมนี้มาโซออนดีที่สุดครับอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่าเอ่อทำไมผมถึงสุ่มคุณเห็นใช่ไหมว่าสมมุติถ้าผมเอาตัวละครมาแบบนี้ผมจะสามารถเอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแทนได้เลยอ่าแล้วมันก็จะเป็นโซออนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกสมมุติถ้าเอาสองตัวขึ้นมามันก็ไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่ามันจะขาดเนื่องจากว่ามันจะมีเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งและเป็น legend ทั้งหมดเลยซึ่งในรอบนี้เป็นในส่วนของชอปเปอร์ครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพนะดังนั้นหมายความว่าถ้าผมไม่มีชอปเปอร์ภาพแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ครับตัวเนี้ยคือต้องเป็นสีน้ำเงินที่มันเล่นไม่ได้ครับพออันนี้มารุจิก็เลยจะเล่นได้นี่คือขยักที่สองครับว่าคุณมีรุจิหรือไม่มีอันนี้คือสีน้ำเงินเรียกว่าเป็นหลักนะอีกตัวหนึ่งก็มีปัญหาครับเออหรือว่าจะเป็นบูโน่บูโน่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าบูโน่มันมันก็โซออนเนาะอ่ะบูโน่ก็ได้ถ้าใครมีก็คือบูโน่คู่รุจิตอนนี้คือเล่นได้เลยหรือจะเอาเป็นน้องงูก็ได้สุดท้ายเนี่ยมันอยู่แค่ว่าคุณมีตัวเล่นสีน้ำเงินด้วยหรือไม่นี่คือคำตอบที่สองนะครับถ้ามี สุ่มได้เลยครับโอเคมาเดี๋ยวผมไปข้อสามแล้วอันนี้ประเด็นหลักละข้อสามก็คือเพชรครับเพชรคุณพอในการสุ่มหรือไม่คำว่าพอในที่นี้เราแบ่งกันก่อนว่าหนึ่งพอในการสุ่มกับสองพอในการสุ่มและได้ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ด้วย กับสุ่มแล้ว อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ไม่ได้เพราะเพชรมันไม่พอดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาแยกจำแนกก่อนโดยนะครับในส่วนของตู้นี้เราจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่สี่ร้อยเพชรสิ่งที่คุณจะได้นะครับส่วนใหญ่ตามปกติจะได้อยู่ที่เวลแบบของผมจากชอปเปอร์เวลเจ็ดสิบอ่ะเวลเจ็ดสิบนะของผมเป็นเก้าสิบห้ามั้งอ่าสี่ร้อยเพชรอ่ะนะ ก้าสิบห้า แล้วที่เหลือก็มาสุ่มที่ตรงนี้ต่อ โดยผมไม่ได้เติมเงินเพิ่มนะครับ ส่วนไอเหรียญ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ต้องพูดกันนะ เราจะไม่คุยถึงส่วนนี้นะ ผมจะเอาแค่ในส่วนของตัวละคร Legend เท่านั้น โดยซาสกิไม่ต้องสนใจมาก ส่วนไอโบถ้าได้มาตอนนี้เล่นได้อ่ะย้ำว่าตอนนี้เล่นได้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมลืมไปเลย สามารถรับมือกับตัวคิซารุก็ได้ครับ ตัวนี้เล่นได้นะ แพทนี้เล่นได้นะ วงเล็บแค่คิซารุนะครับ คืออย่างคุซันอะไรมันมันก็เล่นได้แหละอ่าเล่นได้ของมันนั่นแหละคือกลางๆอ่ะเออเรียกว่ากลางๆสายหมัดละกันสำหรับสีแดงถ้าใครไม่มี ตัวนี้ก็เล่นได้ น่าจะดีกว่าคิงอัลเบิร์ตด้วยนะครับอ่ะโอเคจบก่อน ก็คือเราจะสุ่มที่ชอปเปอร์เนาะอ่ะโอเค แล้วยังไงต่อครับ ต้องใช้ทั้งหมด สี่ร้อย เพชร แล้วทีเนี้ยในส่วนของเพชรเราจะต้องมาคุยว่า เพชรคุณมีเท่าไหร่ อันนี้เราคุยหลังสุ่มนะ หลังเสียไป สี่ร้อยอ่ะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเพชรเท่าไหร่ก็ตาม ลบไปเลย สี่ร้อย เช่น คุณมี สองพัน ลบ สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ผมก็จะบอกว่าอย่า แล้วมีเพชรเท่าไหร่ถึงจะพอ ผมขอคำนวณเพชรให้เข้าใจก่อนว่าเดือนนี้เดือนหน้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดคุณจะบวกตรงนี้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ ตั้งแต่วันนี้ที่ผมลงนะ ยันสิ้นเดือนหน้าก็คือช่วงที่มี อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มานั่นแหละ แต่ อี เอ็กซ์ ใหม่มันตัวที่ห้าเนี่ยมันจะมาช่วงกลางเดือน เพราะฉะนั้นเดือนเนี้ยกับเดือนหน้าเบ็ดเสร็จเลยรวมกันเนี่ยมันจะตกอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฟังไม่ผิดนะ นี่ก็คือเดือนนี้หกร้อยนะครับ แล้วคือเดือนหน้าแปดร้อย ชัดเจนนะ เดือนนี้หกร้อย เดือนหน้าแปดร้อย ก็คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วทีนี้หากคุณสามารถคำนวณได้ว่า เฮ้ยเพชรแม่งมีถึง สี่พัน นี่ว่า อันนี้ผมบอกไปคร่าวๆนะ ผมคำนวณแล้วว่าเอ่อว่าผมทันครับ ผมมี สองพันหกร้อย บวกไป หนึ่งพันสี่ร้อย ผมมีก็เท่ากับ สี่พัน ดังนั้นหมายความว่าผมได้ อี เอ็กซ์ แน่นอน เพชรผมพอครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เฮ้ย แล้วถ้าเพชรมี สองพัน ล่ะ ช่วงนี้มีคนถามเยอะ เพชรมี สองพัน ทันไหม เมื่อกี้บอกแล้ว บวกไป หนึ่งพันสี่ร้อย คุณก็จะมีอยู่ สามพันสี่ร้อย ที่เหลือเนี่ยก็ไปลุ้นว่าตัวหน้าการันตีเท่าไหร่ สมมุติว่าหากมันการันตีเท่ากับตัวคิซารุ ก็คือพัน อ่า สามพันต้นๆ คุณก็ได้ไป เห็นไหม แต่ถ้า สามพัน ลงมาอาจจะอยู่ สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย คุณก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากมัน สามพันแปดร้อย เอาล่ะทีนี้งานงอก ชัดเจนนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ตัวที่ห้าไง แต่ถ้าตัวที่หกล่ะ อ่าทันแน่นอน ชัดเจนนะ ถ้าตัวที่หกคือทันแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่มีเพชร สองพัน นะ ใครมีเพชร หนึ่งพันห้าร้อย ยังปิ่มๆตัวที่หกอยู่ แต่น่าจะทันในวันสุดท้ายนะครับ ใครมีเพชร หนึ่งพัน คือไม่ทันเลย ไม่ทันอะไรเลย บัตรแดงรออยู่ครับ อ่ะ หวังว่าน่าจะเคลียร์ได้คำตอบทั้งหมดเนาะ อ่า ขออีกสักเล็กน้อยครับ เนื่องจากว่า เอ่อ อย่างรอบที่แล้วอ่ะเป็นคิงอ่ะ ใช่ ผมก็เอาไป เก้าสิบ เพชร ผมเลยได้เวลร้อยมานะครับ แต่ว่าทีเนี้ย legend มันเยอะตามที่เห็นเลย ซึ่งมันได้ยากใช่ไหมนั่นแหละครับ ส่วนสีน้ำเงินอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันส่วนใหญ่อันนี้คือเรียกว่าแทบแทบจะเป็นตัว fix ได้เลยอ่ะที่มันควรที่จะจำเป็นต้องมีโซออนมันดีขนาดไหน หากคุณเล่นลุจิ กับอีกฝ่ายเล่นลุจิ ลุจิเหมือนกัน อ่ารุจิเหมือนกันนะโดยตามปกติแล้วเนี่ยโซออนมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากถ้าถามผมนะเพราะเป็นแกนลายแต่มันจะไม่มีผลก็ต่อเมื่อครับไอ้พวกแบบธาตุได้เปรียบของคุณอ่ะอ่ะเช่นสมมุติคุณเป็นสีน้ำเงินอีกฝ่ายเป็นสีเขียวโอเคอันเนี้ยได้ผลแน่ๆละอ่าอีกฝ่ายจะเป็นตัวละครคุซันเนาะหรือว่าจะเป็นคิสรุที่ไม่ให้เปลี่ยนสีได้อันเนี้ยมันจะตีคุณเบาลงมากครับมากแบบเห็นได้ชัดเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าโซออนมันจะดีในกรณีที่แพ้สีเท่านั้นอ่ะเออหรืออย่างตัวละครแช้งที่เราเจอก็ดีขึ้นเนาะหรือว่าคุณจะเล่นเป็นในส่วนของไคโด ตัวเนี้ยคุณก็จะรับ damage ได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าเยอะและไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยยังไม่รวมกับเหรียญชัดเจนนะนี่ยังไม่รวมกับเหรียญนะครับสมมุติใครใส่สาม เอ เนล มันจะตกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยขั้นต่ำก่อนบวกกันสองอย่างเนี่ยประมาณยี่สิบห้าแล้วหากธงหากธงนะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันลดความเสียหายเนี่ยอีกห้าสิบ เนี่ยเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่ากับตัวละครคิดเลยเห็นป่ะมันเลยทำให้เอ่อตัวละครอย่างไคโดที่แบบ ยืนไม่ค่อยไหวมันก็จะยืนได้ดีมากยิ่งขึ้น ชัดเจนนะเพราะว่า damage มันโดนเบาลงไงอ่าอีกฝ่ายมันอาจจะตีคุณไม่เข้าเลยครับส่วนถ้าตีไม่เข้าเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะคุณจะต้องเอา sup ตรงเนี้ยดันให้ถึงครับอันนี้แบบไม่มีทางเลือกนะดันให้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดผมเชื่อเลยว่าคิสรุตีคุณไม่เข้าครับเพราะว่าเลือดมันจะเด้งสู้แบบคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว sup ตรงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดส่วนใหญ่เขาเล่นกันอยู่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับมันต่างกันเยอะครับมันตีไม่เข้าอ่ะเข้าใจเขาว่าตีไม่เข้าอ่ะเออที่พูดเมื่อเมื่อกี้ยังไม่รวม sup นะถ้า sup เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตรงนี้มันจะบวกอีกสิบห้าครับมันเบ็ดเสร็จคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอ่ะคือมันเลยตีไม่เข้าครับแต่เมื่อกี้ไปเอ่อจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับเก้าสิบหรอกแต่ว่าไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาตรงนี้จาก sup อ่ะ มันเพิ่มทั้ง def มันเพิ่มทั้งโจมตีมันเพิ่มทั้งเลือดมันเพิ่มทั้งคือมันเพิ่มหมดอ่ะมันมันเพิ่มยกอ่ะยกเลยอ่ะเออดังนั้นอ่ะผมว่ามันมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถ้าถามผมว่านะเพราะไอ้ตรงเนี้ยหนักที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมและนี่ยังไม่รวมกับเหรียญซึ่งในอนาคตอาจจะมีเหรียญแนวลดความเสียหายถ้ามีอีกก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอาแบบดื้อๆเลยแต่ก็แน่นอนครับเราลดได้อีกฝ่ายก็เพิ่มได้สำหรับคิสรุนะใครเล่นกองทัพเรือใส่แม่งเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เป็นสามสิบอะไรเงี้ยมันก็จะตีเราแรงขึ้นโอเคงั้นเราก็ตายแต่ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะสุดแบบนั้นไง ชัดเจนนะนั่นแหละครับโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับตู้นี้สุ่มดีหรือไม่สุ่มดีเมื่อกี้ผมไล่เป็นหัวข้อให้แล้วนะที่เหลือไปตัดสินใจกันเอาเองจะถามผมหลังจากที่เล่นเกมนี้มาน่าจะสามปีได้ละ ซับโซออนดีที่สุดในเกมนี่คือสิ่งที่ผมตอบได้ครับผม